คุณตื่นขึ้นมาในแต่ละวันลองถามตัวเอง ให้ชัดๆฉันจะใช้ชีวิตแบบ หาทางออกให้ใช้ชีวิตแบบออกจากอารมณ์ หรือฉันจะใช้ชีวิตวันวันหนึ่งของฉันอ่ะพุ่งไปแก่มุ่งแต่เสพอารมณ์ แล้วคุณเลือกเอา คุณเลือกเอาถ้าคุณเลือกเส้นทางนั้นที่คุณเคยเป็นอยู่คุณก็จะเป็นอย่างเดิมไม่สามารถแก้นิสัยตัวเองได้ แต่ถ้าคุณเลือกเส้นทางนี้ใหม่นะ ในการทางออกอย่างคุณจะไปเริ่มเป็นอิสระและเบาสบายกับชีวิตมาก ถามตัวเองทุกเช้า ว่าชีวิตเราได้เวลามาเท่ากันหมดเลยแล้วเราเอาเวลาของชีวิตหนึ่งวันเนี่ยไปใช้ในเส้นทางไหน ถ้าใช้ชีวิตแบบใช้จิตใจวิ่งแต่เสพอารมณ์คุณก็จะเป็นอย่างเดิม แต่คุณใช้ชีวิตแบบเฮ้ยฉันจะหาทางออกจากอารมณ์นะ และวิธีการออกจากอารมณ์ มันมีสองอย่าง หนึ่ง ใครเห็นไหมเขาถอนตะปู ใครเคยเห็นถอนตะปูนะวิธีการถอนตะปูบางคนไม่รู้จักถอนตะปูนะเวลาถอนตะปูเขาต้องงัดขึ้นนะ แต่บางคนไม่รู้จักวิธีถอนตะปูอยากถอนตะปูแต่ตีลงไปอีก เหมือนกันเวลาออกจากอารมณ์ก็เหมือนกันเวลาเราจะคิดแก้ไขอารมณ์ใดๆก็ตามเหมือนกับเราไปตีย้ำเขาอีกใช้อารมณ์แก้อารมณ์ผลสุดท้ายเนี่ยไม่ได้ออกจากอารมณ์เหมือนกับเราตีตะปูลงไปแน่นๆเข้าไปอีกยิ่งเรื่อยๆจะต้องหยุดพฤติกรรมนั้นแล้วออกมานะออกมา ออกมาการออกมาคือออกมารู้มันเห็นมันเข้าใจมันใช้สามการให้เยอะขึ้นกับใช้เป้าหมายให้ชัดเจนคือตัวรับรู้สังเกตเห็นไม่ทำอะไรโดยใช้สามการใช้รูปแบบภายนอก เป็นตัวองค์ประกอบในการพัฒนาสร้างเหตุปัจจัยให้ตัวรู้ตัวตื่นของเราเนี่ยเกิดขึ้นแค่นี้แหละ